โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลน้ำหมัน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 152 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน โดยมีนางสาวแสงเดือนมีศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านน้ำหมัน มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม ก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองไทย ห่างไกลสิ่งเสพติด มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน รักความเป็นไทย ภูมิใจในความเป็นไทย ความพร้อมของโรงเรียนบ้านน้ำหมัน ในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มิติด้านผู้เรียน 1. ผู้เรียนมีหนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน ครบ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการประชุมผู้ปกครอง และจ่ายค่าอุปกรณ์การเรียนให้กับผู้ปกครองเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2566 ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นด้านการเรียน ได้รับตารางเรียนประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ผู้เรียนมีความสะอาดด้านร่างกาย เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน 2. ผู้เรียนได้รับจัดสรรอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งสิ้น 107 คน ได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมัน เป็นจำนวนเงิน 256,800 บาท 3. สุขภาพอนามัย นักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำหมัน มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด โดยมีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเป็นประจำทุกเดือน มิติด้านการจัดการเรียนรู้ 1. หลักสูตรสถานศึกษา แผนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โรงเรียนมีการจัดเตรียมเอกสารหลักสูตร สาระการเรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. โรงเรียนมีสื่อและใช้สื่อการเรียนรู้ สื่อ ICT วัสดุอุปกรณ์ และแหล่งเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ครูเตรียมความพร้อมโดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ อย่างน้อยคนละ 1 รายวิชา มีการจัดทำตารางสอน ตารางกิจกรรม ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จัดทำสารสนเทศของโรงเรียน โดยใช้ข้อมูลผลการประเมินการอ่านออกเขียนได้ ปีการศึกษา 2566 ของระบบการรายงานข้อมูล EMI ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีการกำหนดแนวทาง กระบวนการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT ONET และ RT 4. งานแนะแนว มีการดำเนินกิจกรรมแนะแนวครบทั้ง 3 ด้านคือ การแนะแนวการศึกษา การแนะแนวอาชีพ และการแนะแนวด้านส่วนตัวและสังคม มิติด้านการบริหารและการจัดการ 1. จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนเผชิญเหตุ แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีการประชุมเตรียมความพร้อมคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 2. จัดทำรายงานการประกันคุณภาพภายใน จัดทำระบบประกันคุณภาพภายในที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา เพื่อรองรับการประเมินคุณภาพการศึกษาจากสมศ.ดำเนินการสรุปรายงานผลการประกันคุณภาพภายใน และจัดทำ SAR ในปีที่ผ่านมาสู่การพัฒนา และมีการประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณชน 3. บรรยากาศสภาพแวดล้อม ความพร้อมของโรงเรียน มีความเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีบริเวณพักผ่อน ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศดี มั่นคง ปลอดภัย ตกแต่งสวยงาม 4. อาคารและสถานที่ โรงเรียนดำเนินการรื้อถอนอาคารที่มีความชำรุดทรุดโทรมเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน โรงเรียนมีความเพียงพอและพร้อมจัดห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องพิเศษ ห้องสมุด แหล่งเรียนรู้อื่นๆ อุปกรณ์สะอาดต่อการใช้งาน โรงเรียนดำเนินการปรับปรุงระบบน้ำดื่มของโรงเรียน ให้มีน้ำดื่มสะอาดอย่างเพียงพอ โรงอาหารมีความสะอาด ถูกหลักอนามัย มีการวางแผนป้องกันอัคคีภัยที่อาจเกิดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ มีกิจกรรมส่งเสริมความรู้ การป้องกันและการจัดทำแผนเผชิญเหตุ และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ความสำเร็จของโรงเรียนบ้านน้ำหมัน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 1. โรงเรียนบ้านน้ำหมันได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 2. โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ผ่านเกณฑ์การประเมินผล โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุตรดิตถ์ 3. โรงเรียนบ้านน้ำหมันได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ติดต่อกันปีที่ 2 ระดับจังหวัด ประเภทรางวัลดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 4. โรงเรียนบ้านน้ำหมันได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริต ประจำปีงบประมาณ 2566 5. โรงเรียนบ้านน้ำหมันเข้ารับการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 มีผลคะแนนการประเมินอยู่ในระดับ AA 6. โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 3 ดาว 7. โรงเรียนบ้านน้ำหมัน ผ่านการประเมินระดับพื้นฐาน โรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 8. ครูส่งผลงานครุชนคนคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมจำนวน 2 ราย รางวัลระดับดีมากจำนวน 4 ราย และนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอนจำนวน 1 ราย 9. ครูส่งผลงานกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โครงการโรงเรียนสุจริต 10. ครูส่งผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การยกระดับคุณภาพผู้เรียนด้วย Best Practice และผลงานนวัตกรรม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน 2 ราย รางวัลเหรียญทองอันดับที่ 2 จำนวน 4 ราย และรางวัลเหรียญทองจำนวน 3 ราย 11. ครูส่งประกวดแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่ 2 จำนวน 1 ราย และได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน 8 ราย 12. นายนิพิษพล อุไรวร ครูโรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้รับรางวัลผลการคัดเลือก ผู้บริหารผู้สอนและผู้สนับสนุน กิจการลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2566 เป็นลำดับที่ 1 ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ในสังกัดสำนักงานลูกเสือจังหวัดอุตรดิตถ์ และ 13. นายนิพิษพล อุไรวร ครูโรงเรียนบ้านน้ำหมัน ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ระดับจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากผลการดำเนินการ การจัดการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภาพความสำเร็จของโรงเรียนบ้านน้ำหมัน ที่ครอบคลุมอย่างรอบด้าน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 สู่การเตรียมความพร้อมในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านน้ำหมัน พร้อมที่จะพัฒนาผู้เรียนตามเป้าหมายของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาผู้เรียนตามกรอบนโยบาย ตามที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนด และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนต่อไป